ดู
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแยกหน่อบอนกันนะครับ จะเป็นการขั้นตอนผ่าหัวบอนครับ ต้นนี้เกาะเกร็ดนะครับพันเกาะเกร็ดนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นี่ครับล้างดินออกให้หมดดินครับเห็นไหมครับรากเพียบเลยครับ นี่ครับ นี่ครับขั้นตอนแรก
หน่อล้อมเลย
เยอะครับคือดูครับมาครับ
ถ้าเป็น ตอนนั้นได้หลายตังค์เนี่ย
ล้างดินให้หมดครับนี่ครับ ใช้น้ำฉีดธรรมดาครับให้หมดดินครับ ครับ มีความสวยของใบครับนี่เกาะเกร็ดนะครับ เป็นใบด่างจุดๆครับผ่าครึ่งเลยครับ
เป็นบอนเทพ
นี่ครับบอนเทพเลยครับตัวนี้ครับนะครับขั้นตอนแรกครับ ล้างจนหมดดินเลยครับฉีดครับใช้น้ำฉีดไปเรื่อยครับ เอาดินออกให้หมดครับ นี่ครับรากขาวเลยครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการผ่านะครับ อันดับแรกครับนี่ครับ ใบมีโกนครับ
เขี้ยวบานเลยวะ
มีโกนนะครับนี่ ครับที่สองนี่ครับ น้ำยาเรียกรากครับ ผสมพอประมาณครับอันที่สามอันนี้นะครับ เป็นยาเชื้อราครับกันเชื้อราขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ครับสุดท้ายครับ สารส้มผสมน้ำครับมีทั้งหมด3อย่างนะครับ หักดูดิ
ขาวๆเนี่ยนี่เนี่ย ตั้งๆเนี่ย
นี่ครับ เขาเรียกเขี้ยวครับเห็นไหมครับ
ตั้งๆเนี่ยใช่
ก็คือต้นอ่อนที่จะแตกขึ้นมาใหม่ครับ
จะเป็นหนอไหม
นี่ครับจะเป็นหน่อใหม่ครับเห็นไหมครับ โอเคครับ เริ่มขั้นตอนกันต่อเลยครับ ฆ่าเชื้อเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ผ่า ต้นที่สองครับ ที่มันเกาะกับหัวใหญ่ไว้นะครับนี่ค่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องเบาๆมือครับไม่งั้นตอนดึง หักครับ ต้นมันอ่อนมาก ครับออกไปแล้วครับได้อีกหนึ่งต้นแล้วครับดูความสวยของใบหน่อย โชว์ความสวยของใบนะครับ
เทพเลยฮะขาวด่าง
นี่ครับ โอ้โหตอนนี้ครับมันเกาะเกร็ดนะครับ
ป้ายแต่หน่อเล็กกันเลย
นี่ครับเรียบร้อยครับได้หนึ่งต้นครับสวยงามมากครับต้นนี้ แล้วก็ล้างยางนิดนึงนะครับ
มีเขี้ยวยังมีนะ
ล้างยางนิดนึงครับแล้วก็ปูนแดงป้ายครับ ต้องรีบป้ายเลยครับเดี๋ยวเชื้อราจะเกาะนะครับนี่ครับ แล้วก็รอให้ปูนแดงแห้ง
แห้ง
แล้วเราก็ไปลงดินต่อได้ครับ ครับ อันนี้ขั้นตอนเริ่มของการผ่าหัวนะครับ ค่อยๆเลาะ รากออกก่อนครับเอารากออกก่อนเพื่อที่จะดูหน่อที่จะแตกมาครับเราจะได้ผ่าถูกตำแหน่งนะครับ
นี่ตรงเนี้ยได้
มันจะได้เป็นแน่ๆครับนี่ครับ ค่อยๆเอารากออกทีละหน่อยทีละหน่อยครับต้องใจเย็นครับ อันนี้รีบไม่ได้ครับต้องไปเรื่อยๆ นะครับ ในขั้นตอนนี้ค่อยๆเล็มรากออกครับ เอาอันที่มันมีหัว แยกออกมาก่อนครับ
อุ๊ย ลั่นเลย
ก็แตกแล้วครับ
หัวลั่นแล้ว
ผ่ากลางเลยอะ
อืม ลั่น
อันนี้เราตัด เรียกว่าตัดโคนเลยครับ
อืมแต่ไว้จอม
ตอนแรกตัดโจมตัดโคนไว้จอมครับอันนี้ไปปลูกได้ไหมขึ้นไหม
ได้ปลูกต่อไป
ต้นใหญ่นี่ยังใช้ได้นะครับ
อืม
ตัดเตี้ยลงมาประมาณ1 เซนครับ จาก ต้นใหญ่นะครับตัดเตี้ยลงมา1 เซนครับ ค่อยๆเล็มรอบๆครับ ค่อยๆดึงออกมาครับนี่ครับ มาผ่า ให้ขาดครับแล้วก็ค่อยดึงออกมาครับนี่ครับ
อืม
ออกครับ ไอ้ต้นใหญ่นี้เราก็สามารถไปปลูกต่อได้ครับเพราะมันยังมีรากอยู่ครับ
ใช่
นี่ครับ อันนี้แค่ ต้นใหญ่นะครับเราไม่ได้ผ่าครับเล็กจอมครับนี่ครับ
เก็บจอมมันไว้ อืม
ต่อล้างน้ำเหมือนเดิมครับ ล้างน้ำฉีดน้ำให้ดีเหมือนเดิมครับแล้วเดี๋ยวเราก็ทาปูนแดงไว้ครับ อันนี้เป็นต้นแม่มนะครับเราก็สามารถเอาไปปลูกต่อได้เหมือนเดิมครับ ครับ ตอนแรกนะครับเล็มรากออกให้หมดครับ รอบๆหัวเลยนะครับค่อยๆเล็มครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนหัวมันครับ ทีละรากทีละรากเลยนะครับ เห็นไหมครับครับ โอเคครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับใช้ใบมีดโกนนะครับต้องคมๆครับเที่ยวเดียวให้ขาดครับเมื่อเราตัดรากหมดแล้วครับ ล้างทำความสะอาดขี้ดินออก
ของคุณค้ามีหลายบ้าน
จากหัวมันให้หมดครับ ครับค่อย
อุ้ย
ใช้แปรงครับ ต้องดูคราบดินคราบอะไรให้หมดครับเพราะว่าจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับ ต้องให้เกลี้ยงจริงๆครับ ค่อยๆล้างครับใจเย็นครับก่อนผ่านะครับเราก็ดูเขี้ยวมันก่อนครับ
เอาเฉพาะเปลือกมันไง
เนื้อด้วย
อันนี้เราขั้นตอนเอาเขี้ยวออกนะครับเห็นไหมครับ เขี้ยวก็คือต้นอ่อนมันนะครับที่มันกำลังจะแตกออกมาใหม่นะครับ ครับต้องค่อยๆเลาะการผ่านะครับ ขั้นแรกเราผ่าไงเนี่ยผ่าแบ่งครึ่งก่อนเลย
อืม
นี่ครับ
เลือกตามไอ้ที่มันมีเขี้ยว
ผ่าแบ่งครึ่งก่อนเลยนะครับ
เพราะเขี้ยวเปอร์เซ็นต์มัน ได้ต้นสูง
ครับ แล้วก็ค่อยๆแบะออกครับนี่ครับ ได้แล้วครับ ครึ่งหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ครับ
อันนี้เล็มหน่อก่อนเนี่ย ไอ้หน่อที่มันได้แน่นอนอ่ะ
นี่นะครับ
นี่ก็ใช่ใช่ไหม มีจะงอย
นี่ครับนี่ก็คือเคี่ยวไหมครับ กรีดให้มันออกมาเป็นเสี้ยวเสี้ยวครับจะเล็งดีๆนะครับ ต้องค่อยๆผ่าครับเลือกครับ ถ้าอันไหนมันมีตุ่มแหลมๆปุ๊บเราก็เก็บไว้ตรงกลางของเสี้ยวมันนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ผ่าเป็น ชิ้นส่วนชิ้นส่วนที่เราต้องการเนี่ย ผ่าธรรมดานี่แหละครับแต่ต้องค่อยๆครับใจเย็นๆครับ ครับเป็นชิ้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 นครับ สังเกตตรงเปลือกที่หุ้มไว้นะครับให้มันมีนะครับ
ล้างยางก่อน
ขั้นตอนต่อไปก็ล้างยางครับ ที่เราผ่าบอนจะมียางนะครับล้างออกให้เกลี้ยงครับนี่ครับ เหมือนกับตอนเราแยกหัวออกมานะครับ นี่ครับ น้ำเราเนี่ยนะครับน้ำฉีดล้างครับ น้ำก๊อกธรรมดาครับไม่ได้เอาน้ำอะไรพิเศษนะครับ อันนี้ที่บ้านใช้น้ำบาดาลด้วยนะครับไม่ใช่น้ำประปาครับ ตรงนี้เป็นน้ำบาดาลฉีดเอานะครับ เอาให้ทั่ว ตอนต่อไปนะครับ ถูให้มันหมดยางครับ ทีละหัวนะครับ ทีละเสี้ยวที่เราผ่าครับอันนี้ครับ แล้วเราก็มานี่เลยครับ ใส่ในสันส้มแช่ไว้นะครับ แช่ไว้นานไหม
พักใหญ่จนฝ่ามันจะหมด
หมดคือ
หมดยางฝืด
อ๋อเหรอ
ฝืดอ่ะ แช่จนกว่ามันจะฝืด
นะครับแช่จนฝ่าจะฝืดครับเอามือมาลูบๆดูแล้วมันไม่ลื่นนะครับถึงจะใช้ได้นะครับแช่ในสันส้มเลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่สำหรับใช้ในการ เพาะที่นึงก็คือพวก ดินพวกอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะใช้ เป็นนี่ครับขูดมะพร้าวแช่น้ำครับอันนี้ต้องแช่หายเค็มแล้วครับ นู่นนะครับวันสองวันนะครับแช่เลยครับ เหลืออย่างหนึ่งคือนี่ครับ ทรายครับ อันนี้ก็ต้อง ล้างให้หมดเค็มหมดคราบสกปรกเหมือนกันนะครับ นี่ครับล้างครับ ไหลๆน้ำนะครับล้างไปเรื่อยๆครับจนน้ำใสแล้วครับ ค่อยล้างไปเรื่อยๆครับ จนน้ำใสนะครับนี่ครับ เนี่ยมันก็จะมีพวกคราบสกปรกมีพวก เชื้อโรคอยู่ในนี้นะครับ มันก็จะไม่แตกรากนะครับ
สายขุยมะพร้าว
นะครับ
ภาชนะที่เราจะ เพาะชิ้นผ่า
ครับภาชนะเฉพาะชิ้นผ่านะครับ ก็ทรายที่เราล้างเมื่อกี้นะครับกับขุยมะพร้าว ที่เราแช่น้ำทิ้งไว้แล้วนะครับ เอามาผสมรวมกันครับ ขุยมะพร้าวอย่าลืมแช่ไว้ได้หลายวันนะครับมันจะได้หายเค็มนะครับ เอามาคลุกๆให้เข้ากันครับ ตาส่วนก็ทรายจะเยอะกว่าขุยมะพร้าวนะครับ เพื่อให้รากมันวิ่งดีครับ ขุ
สอง
ยมะพร้าวนี่ก็จะทำให้มันร่วนนิดนึงนะครับ ถ้าทรายอย่างเดียวมันจะ แน่นไปหน่อยครับก็มีขุยมะพร้าวมาช่วยแทรกเนื้อทรายนิดนึงนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนการเตรียมภาชนะในการใส่นะครับ
แช่สารส้มเสร็จแล้ว
นี่ครับเสร็จจากการแช่สารส้มแล้วนะครับ เราก็เอาออกแล้วนะครับออกจากสารส้มครับ อย่าลืมนะครับแช่ให้มันหายลื่นนะครับ มันต้องหายลื่นเลยนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ นะครับ ก็จับดูนะครับ หมดยางมันนะครับ
ใช้ได้
ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ครับลงแก้วต่อไปครับ
เชื้อรา
อันนี้ แช่กันเชื้อราขึ้นนะครับ ครับก็ประมาณ10 นาทีครับ แช่ไว้อีก10 นาทีนะครับขั้นตอนที่2นี้นะครับ นี่ครับเมื่อเราได้10 นาทีเมื่อกี้แล้วนะครับเราก็มาใส่ที่ อันนี้ยาเร่งรากครับนี่ครับขั้นตอนสุดท้ายครับ ที่เราแช่ อันนี้นะครับเร่งรากนะครับเราก็เทน้ำทิ้งครับ ขั้นตอนต่อไปนี้เราก็จะเอามาลงในทรายแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ที่เราแช่เร่งรากแล้วนะครับนี่ครับ เราก็เลือกทีละหัวนะครับ ปักยังไง
เอาผิวลง
เอาผิวลงนะครับเพื่อให้รากมันออกนะครับ
เนื้อขึ้น
นี่ครับเห็นไหมครับ ผิวลงให้หมดนะครับเอาเนื้อผิวลงครับรากจะได้ออกครับ เพราะรากมันจะออกตามผิวอยู่แล้วนะครับ ก็เรียงให้หมดที่เราผ่าไว้เลยนะครับ เราต้องทิ้งไว้นานไหม
ประมาณสักเดือน
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับน้ำไม่ต้องลดครับ
ไม่ต้องลด
ได้ความชื้นจากทรายอยู่แล้วนะครับนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับขั้นตอนก็ เดี๋ยวแค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝาให้ดี กันอะไรมารบกวนนะครับ หมดแล้วนะครับนี่นะครับขั้นตอนการผ่าหัวบอนนะครับวันนี้ ตัวนี้เป็นเกาะเกร็ดนะครับบอนเทพครับ ก็อีก1 เดือนครับ ก็จะใช้งานได้เมื่อรากออกเราก็เอาไปชำลงดินได้ครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับหมดแล้วครับ